วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด
การอบรมของชมรมผู้สูงอายุในวันนี้ ทางท่านนายกและชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี มีความเป็นห่วงเป็นใยในความปลอดภัยของผู้สูงอายุ จึงได้จัดโครงการให้ความรู้เรื่องการใช้รถใช้ถนนอย่างไรให้ปลอดภัย และสร้างวินัยจราจร เป็นการป้องกันอุบัติเหตุด้านความปลอดภัยทางถนนและวินัยจราจรให้กับผู้สูงอายุอย่างเหมาะสม บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการอบรมให้ความรู้กับผู้สูงวัยในเรื่องใช้รถระวังคน ใช้ถนนระวังรถ ผู้สูงวัยอยู่อย่างปลอดภัย ไม่วางใจคน ไม่หลงกลคนลวง ณ บัดนี้
พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ และดาบตำรวจทัศเทพ ตะโกพร ผู้บังคับหมู่งานจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง ผู้สูงวัยใช้รถระวังคน ใช้ถนนระวังรถ ผู้สูงวัยอยู่อย่างปลอดภัย ไม่วางใจคน ไม่หลงกลคนลวง และกิจกรรมออกกำลังกาย Aerobic Dance โดยนางสุรีย์ สารวรณ์ ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรม อาราอาแรมอยู่บนฟลอร์เต้นรำ เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ กระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวง นั่งตีคิ้วโกงรอบัตรของจากชาย ปากพูดจา